สวัสดีครับกับช่องของ Re-Fav ครับวันนี้มาเร็วๆหน่อยเดี๋ยวแบตหมด <laughs> มา Bitwig กันต่อนะฮะสำหรับน้องที่ใช้ Bitwig นะฮะผมว่ามีหลายคนที่มีปัญหาแต่จริงๆผมก็ไม่ได้ว่าจะใช้ Bitwig เป็นหลักไงก็เลย มาเจอปัญหาอะไรเราค่อยมาช่วยกันดูนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Bitwig เป็นหลักเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการที่อัดเสียง audio เข้าไปนะฮะก็คือเสียงจากภายนอกพวกเสียงกีตาร์เสียงนู่นเสียงนี่เนาะเบสเบิร์ดมาเดี๋ยวดูแล้วก็มาการใส่เอฟเฟกต์ด้วยว่าทำอย่างไรบ้างนะฮะเซตยังไงเสียงที่มันออกมาพอเราเสียบช่องหนึ่งมันก็จะดังข้างเดียวอะไรประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาเซตให้มันดังสองข้างไป โอเคมากันที่โปรแกรมกันเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้ Audio Interface Neva Uno นะมันเป็นทุกเครื่องเพราะงั้นเถอะ Audio Interface ทุกไหนทุกตัวไม่ใช่ทุกไหนเหมือนกันหมดนะฮะเราต้องมาเซตค่าอย่างนี้เหมือนกันหมดนะฮะเพราะว่ามาตรฐานของเขาอ่ะเวลาเราต่อพวก interface เข้ามาเนี่ยแล้วมันไม่ได้มีการสร้าง track ไม่เหมือนพวก Cubase เราสามารถสร้าง track ได้ที่หน้าแรกเลยนะจะเลือก mono stereo ซ้ายขวาช่องนี้เป็นช่องที่เราจะใช้งานอะไรได้แต่ตัวนี้ต้องมาเซตค่ามันก่อนไม่งั้นมันก็จะดังข้างเดียวหรือว่าอะไรประมาณนั้นเนาะมันจะทำให้เราได้ยินข้างเดียวอย่างนี้มันก็หลายคนอาจจะหงุดหงิดเรื่องนี้นะง่ายๆมาเดี๋ยวเราไปที่ new project กัน อ่ะ setting ก่อนดิอ่ะ setting ก่อน อันนี้เบื้องต้นถ้าเราทำ stereo in แบบนี้นะฮะ stereo in ตอนแรก ที่ผมบอกมาคือทำ stereo in เนื่องจากผมใช้ plug-in แบบนี้นะปิดออกผมใช้ plug-in ในการเล่นก็คือ plug-in พวกNeural DSP พวกอะไรเงี้ยเราใส่1 mono ยังไงมันก็ออกเป็นสเตอริโอให้เรานะฮะมันคืออัตโนมัติพวกนั้นเพราะว่าเขาทำมาเพื่อเป็นเสียงจำลองนะฮะมันจะมีออก2อันตลอดตอนนี้พอมีน้องถามว่าเอ๊ะทำไมเสียงผมมันดังข้างเดียวผมก็เลยถามว่าเอ๊ะไม่ได้ใช้ plug-in ใช่ไหม plug-in ไม่ได้ใช้ plug-in ตัวอื่นไม่ได้ใช้ก็จะเป็นเสียงที่เข้าช่องใดช่องหนึ่งก็จะดังแบบนั้นเพราะว่าเรา ทำ input มันแค่ stereo in นะสเตอริโอมันก็จะแยกซ้ายขวาเพราะงั้นเถอะช่องที่เราเสียบจะแยกซ้ายขวาเหมือนกันหมดนะไม่ว่าจะเป็น Neva Uno หรือ Audio Interface อื่นๆเหมือนกันหมดไม่ได้เกี่ยวกับว่าเพราะ Neva Uno ต้องมาเซตไม่ใช่นะเหมือนกันหมดอันนี้ตัวนี้ข้างล่างใช้ Yamaha อยู่ฮะข้างบนมันเป็น Neva Uno นะตัวนี้ผมก็ยังใช้ demo อยู่นะ <laughs> โอเคจากนั้นเราอยากจะให้มันใช้งานที่มันดังพร้อมกันสองข้างเช่นคนอาจจะอยากอัดกีตาร์โปร่งหรือประมาณนั้นที่ไม่ได้แยกเสียงออกจากกันก็ง่ายๆครับ add mono เข้าไปนั่นเอง mono in เราจะเสียบช่องไหนแล้วก็เลือกตัวนั้นนั่นเองนะฮะเห็นไหม ช่อง 1 หรือช่อง 2 อย่างนี้ add mono in ไปได้ 2 อันอย่างนี้ก็ได้นะฮะเราใช้ทั้ง 1 ทั้ง 2 แบบนี้มันจะเป็น mono นะฮะประมาณนั้นแบบนี้เลือกไปอย่างนี้ไปเลยก็ได้อ่ะมันจะได้ไม่มีปัญหา <laughs> ตอนที่ทำผมก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้นั่นเองนะก็เลยไม่ได้พูดถึงมันก็เลยแบบ น้องๆอาจจะมีปัญหาตรงนี้ต้องขออภัยนะเลือกแบบนี้ไว้เลย input และ output 1 2 แบบนี้เลยนะฮะเช่นกัน output มันเป็น stereo อยู่ add mono เข้าไป 1 2 เหมือนกัน อันนี้เป็น3 4ใช่ไหมเราก็ให้มันออก1 2เหมือนกันแบบนี้ จบนะฮะมันก็จะดังทั้งหมดได้เช่นกันนะฮะพอดีว่าตัวนี้เป็นยามาฮ่าเนาะหน้าตาจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยไม่เป็นไรนะเหมือนกันเรื่องนี้ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเวลาที่เราจะอัดเสียงเข้าไปแล้วดังข้างเดียวแล้วนะฮะเพราะว่า เราเลือกเป็น mono ได้นั่นเองอ่ะตัวนี้เป็น instrument ที่เขาสร้างอัตโนมัติลบออกไปนะตัวแรกที่เราใช้ตัวนี้เป็น stereo in อยู่เห็นไหมเราต้องเปลี่ยนถ้าเราใช้ช่องไหน เช่นเราใช้เสียบช่องหนึ่งผมเสียบช่องหนึ่งอยู่ ผมก็ต้องเลือก in mono in แบบนี้นะฮะ ลองดีดกีตาร์ จะดังข้างเดียวอยู่นะ กดเข้าไป เห็นไหมพอเรากดรูป อัดเสียง recording มันจะดังสองข้างแล้ว ได้ยินไหม นี่นะ แต่ช่องนี้อาจจะดังมากกว่าหน่อยแต่ว่าก็ดังสองข้างแล้วได้ยินอันนี้ก็คือเหมือนว่า ได้ยินแบบว่า จะเบากว่านิดหนึ่งไม่เป็นไรแต่ว่าอัดออกมาเสียงจะเหมือนกันนะทั้งคู่นะจากนั้น วิธีแก้นี้จบแล้วเนาะสำหรับ ตัว mono in นะประมาณนั้น เราก็สามารถเอาเอฟเฟกต์เข้ามาใช้ได้นะฮะเอฟเฟกต์ที่เขามีอยู่นี่เช่น ถ้าว่าเราไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ที่เป็น plug-in ทั่วไปนะเนี่ย plug-in อย่างนี้เป็นรูปปลั๊กเลยแบบเนี้ย plug-in ที่เรามีอื่นๆมันก็แล้วแต่ใครจะมีแตกต่างกันออกไปอย่างนี้นะ เห็นไหม พวก plug-in พวกนี้เราทำ เป็น stereo in มันก็ออกให้สองข้างนะไม่มีปัญหาสำหรับ plug-in ที่แบบ เป็น มาตรฐานทั่วไปอะนะมันสร้างให้เราเองอัตโนมัติประมาณนั้นเงี้ย แล้วผมเปลี่ยนเป็น stereo in มันก็จะดังเหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมไม่หายไปแต่ถ้าบอกว่าเราใช้ ตัว plug-in ของเขาผมจะเอาออกไป plug-in ของเขาเนี่ยในเนี้ยในเอฟเฟกที่เขามีให้เดี๋ยวลองดูมีตัวอะไรบ้าง เอฟเฟกเดี๋ยว add ตรงนี้ก็ได้มองเห็นหน่อย เอฟเฟกเห็นไหมมีรูปเอฟเฟกอยู่มี amp มี flanger มีอะไร gate delay ลองไป distortion สิ มันมี
ไปอีกด้านหนึ่งก่อนนะแม่
distortion ดู
ไม่ใจงูด้วย
เนี่ย เห็นไหมดังข้างเดียว อันนี้ดังลำโพงนี้ข้างเดียวนะเห็นไหม ถ้าเลือก stereo in มันจะดังข้างเดียวจากนั้นเราก็เลือกให้เป็น mono in ซะ ดังสองข้างแล้วเนี่ยลำโพงสองข้างดังเรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง จากนั้นเราอัดเสียงได้เลยนะฮะ โอเค เผื่อใครติดปัญหาตรงนี้อยู่ไม่มีปัญหานี่เปิดเสร็จปั๊บมันก็จะดังทั้งคู่นะฮะเพราะว่า เห็นที่ master ไหม master มันก็จะดังด้วยกัน เห็นไหม ช่องนี้ลำโพงนี้ก็ดังลำโพงนี้ก็ดัง ดูนะ ช้าเกินไป <laughs> อัดสั้นเกินโอเคกลับไป นี่นะ ฮะเห็นไหมฮะ ดังสองข้างเรียบร้อยแล้วแค่เปลี่ยนเป็น mono นั่นเองนะฮะก็ไม่มีปัญหาสำหรับ การเลือกนะอย่างที่บอกก็เราไปเลือกที่ ตัวนี้นะให้มันเป็นอย่างนี้เลยก็ได้เพราะว่าเราจะได้มีตัวเลือก <laughs> ตอนแรกผมไม่ได้ทำตรงนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมใช้ plug-in เพราะ plug-in มันใช้อะมันออกได้เลยนะเราเลือกเป็น stereo in มันก็ออกเป็น2อันได้นะเป็นสเตอริโอให้เราได้แต่ว่าถ้าบอกเป็นพวกเอฟเฟกต์ในเครื่องเนี่ยมันก็จะต้องเลือกแบบนี้นะฮะมันก็จะทำให้เรา ใช้งานได้แต่ว่าถ้าบอกว่ายังไม่กดเห็นไหม ยังไม่กดรูปอัดนะ มันก็ยังออกข้างเดียวอยู่ เนื่องจากดังเฉพาะข้างที่เราเสียบเอาไว้นะฮะเสียบ audio interface ช่องไหนมันก็จะดังช่องนั้น เดี๋ยวย้ายดูนะ เห็นนะ ดังข้างนู้นแล้วนี่ มาดังข้างนี้นะดูนะ ส่วนข้างนี้ไม่ดัง ข้างนี้ไม่ดังเพราะว่าเราเสียบช่องไหนมันจะดังช่องนั้นนั่นเองนะไม่มีปัญหาอย่างที่บอกนะฮะก็อยากให้มันดังก็คือตอนนี้เราเซตทั้งคู่แล้วเป็น mono หมดแล้วที่หน้า setting audio นะ เราก็ก่อนที่เราจะ เล่นเราต้องกดอัดอยู่แล้วพอกดอัดเสร็จปั๊บมันจะดังทั้งคู่ ดังสองข้างเรียบร้อยไม่มีปัญหาเห็นนะ ทีนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมือใหม่นะฮะบางทีผมก็นึกไม่ออก <laughs> ถ้าไม่เจอปัญหาเราก็คงไม่ได้มาคุยกันนะถ้าเจอปัญหาอะไรก็ลองสอบถามมาแล้วกันเผื่อผมจะ ก็จริงๆก็รู้แล้วแหละว่ามันต้องสร้างแต่ทีนี้ ด้วยวิธีการอะเนาะเราพอดีผมไม่ได้อยู่หน้าจอเนี่ยผมก็จะนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมันต้องสร้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันต้องมีรายละเอียดในการเข้าไปอย่างนี้ก็เลยทำคลิปให้นี้ให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วกันนะจะได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพด้วยว่าอ๋อมันต้องทำอย่างนี้นะต้องทำให้กดเนี่ยมันก็ยังดังซ้ายข้างซ้ายอยู่นะเห็นไหม ดังข้างหนึ่งที่เราเสียบข้างไหนมันก็จะดังข้างนั้นแต่พอกดปั๊บ ก็ดังทั้งคู่เพราะว่าดังเสร็จปั๊บมันใช้เอฟเฟกต์ไปด้วยนั่นเองนะโอเคคลิปนี้หวังให้เป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ